คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลาง แบ่งปันแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วยความหวังดีจากมิว channel
สวัสดีค่ะมิว channel นะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็วันนี้ก็มาพบปะพูดคุยกับ เอฟ ซี นะคะ เหมือนเช่นทุกครั้งทุกงวดนะคะ <laughs> อยากจะมาถามว่าเมื่อวานนี้โชคดีกันบ้างหรือเปล่านะคะ เมื่อวานนี้ ถ้าใครโชคดีก็ยกมือขึ้นหน่อยนะคะ สำหรับแอดนะคะก็โชคดีค่ะ <laughs> ยกมือขึ้นแล้วนะคะแอดก็โชคดีค่ะ โชคดีอีกแล้ว โชคดีทุกงวดเลยนะคะแอดแต่งวดนี้ได้เยอะหน่อยนะคะงวดนี้ได้ร้อยกว่าบาทค่ะงวดนี้ แอดก็ได้ เจ็ดห้านะคะท่านผู้ชมแอดได้เจ็ดห้าได้ได้โชคจากเจ็ดห้านะคะท่านผู้ชม ก็โชคดีนะคะ ก็อยากจะถาม เอฟ ซี นะคะว่าโชคดีกันมั่งหรือเปล่าโชคดีกันไหม ถ้าโชคดีแอดก็ดีใจด้วยนะคะเพราะว่าแอดก็อยากจะให้โชคดีกันทุกๆคนนะคะ ก็อยากจะให้โชคดีกันทุกคนอยากจะให้ถูกกันทุกๆคนนะคะ อยากจะให้ รวยๆกันทุกคน ถึงจะไม่ได้เยอะก็ พอได้ มั่งนะคะ ถ้าใครโชคดีก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ สำหรับตัวแอดก็โชคดีนะคะเมื่อวานนี้เฮกัน เด็กๆก็เฮด้วยนะคะเด็กๆบอกว่าแม่ถูกอีกแล้วจะได้กินหมูกระทะอีกแล้วลูกๆบอก <laughs> เด็กๆบอกนะคะท่านผู้ชม เมื่อวานก็ต้อง จัดให้เขาชุดหนึ่งนะคะหมูกระทะให้กับเด็กๆนะคะ วันนี้แอดก็จะมาให้ท่านผู้ชมดูนะคะว่า มีสูตรไหนมั่งสำนักไหนมั่งนะคะที่เข้านะคะแล้วก็แนวทางมาจากที่ไหนมั่งนะคะที่เข้าเลขเข้านะคะ ก็งวดนี้มีเยอะมากเลยนะคะเนี่ยมีหลายใบมากเลยค่ะ ที่เข้านะคะเดี๋ยวแอดจะให้ดูนะคะมีกี่ใบหนึ่งสอง สามที่แอดเขียนไว้โอ้เป็นสิบกว่า สามสิบกว่าแนวทางนะคะเนี่ยที่อยู่ในมือแอดเนี่ย หลายใบมากเพราะว่าแอดจะเขียนใบละเจ้าใบละเจ้าเลยค่ะใบละอาจารย์ใบละแนวทางเลยไว้ในนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางไหนนะคะว่าเข้ามั่งเดี๋ยวแอดก็จะได้ตามต่อให้นะคะ ก่อนที่จะไปดูแต่ละแนวทางแต่ละสูตรแต่ละสำนักนะคะแอดก็ขอฝากช่องมิว channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้มีกำลังใจทำงานนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปเด็ดๆจากมิว channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดกดเข้ามาดูที่ช่องมิว channel เลยค่ะ แอดมีเลขเด็ดให้ทุกวันนะคะลงทุกวัน เดี๋ยวเรามาดูแต่ละแนวทางกันนะคะว่ามีแนวทางไหนเข้ามั่งนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมแอดจะให้ดูแนวทางแรกเลยนะคะก็เป็น สูตรคำนวณของลุงหมายนะคะสูตรคำนวณของลุงหมายก็เข้านะคะ เข้าตัวที่จับคู่ให้นะคะเจ็ดห้าตรงๆเลยนะคะส่วนตัวที่อยู่ในตารางก็เข้าสามตัวเต็มๆเลยนะคะแต่เราจับคู่กันไม่เป็นเนาะ สามตัวเราจับคู่กันไม่เป็นนะคะ สามตัวก็เข้าสี่เจ็ดห้าเลยนะคะที่แอดวงกลมไว้ขีดสีแดงๆไว้นะคะคือเข้าสามตัวนะคะแต่ที่อาจารย์ลุงหมายจับคู่ให้ก็มีสี่ หนึ่ง สี่ ห้า แปด สาม แปด หนึ่งแล้วก็เจ็ด ห้า เจ็ด สามแล้วก็เข้าเจ็ดห้าตรงๆเลยนะคะ สูตรคำนวณของลุงหมายนะคะเดี๋ยวแอดก็จะตามต่อให้นะคะ ต่อไปเป็นสูตรเลขสูตรลับมาใหม่นะคะที่แบ่งปันงวดวันที่หนึ่งกันยานี้ก็เข้านะคะ เข้าเจ็ดเก้าล่างนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็เข้านะคะเลขสูตรลับนะคะเดี๋ยวแอดก็จะตามต่อให้อีกนะคะสำหรับเลขสูตรลับนะคะ ต่อไปเป็นเซียนของเซียนนิรนามนะคะของเซียนนิรนามนี่เข้า เข้าเลขวิ่งนะคะ เข้าทั้งบนล่างเลยนะคะของเซียนนิรนามเข้าทั้งบนล่างเลยนะคะเลขวิ่งนะคะบวก สี่กับเก้านะคะบนล่างเลยนะคะ ต่อไปเป็นสูตรคำนวณของ เอฟ ซี นะคะสูตรเลขวิ่งนะคะอันนี้ก็เข้าเหมือนกันนะคะเข้า เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะสำหรับ สูตรคำนวณเลขวิ่งเข้าตลอดของ เอฟ ซี นะคะคือเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเลขวิ่งนะคะเพราะว่าของเขาก็ไม่เคยพลาดอยู่แล้วเลขวิ่งนะคะ ถ้าใครชอบเลขวิ่งก็ตามเลยนะคะตามเจ้านี้เลยนะคะ ของคุณอนุวัฒน์นะคะ สูตรคำนวณเลขวิ่งของคุณอนุวัฒน์นะคะก็เข้า แล้วมาดูวันนี้เป็นแนวทางจากสารคามนะคะก็เข้าเลขวิ่งเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเข้าสี่บนนะคะ ก็มีของเซียนสุรินทร์เซียนสุรินทร์นั้นเข้าทั้งบนล่างเลยนะคะเลขวิ่งนะคะเข้าบนเข้าล่างเลยนะคะ ล่าง มาเก้าก็เข้าเก้านะคะ พอล่างออกเจ็ดเก้าก็เข้าเก้านะคะบนก็มีห้ากับสี่ก็เข้านะคะ ของเซียนสุรินทร์เดี๋ยวก็จะตามต่อให้อีกนะคะท่านผู้ชม แล้วก็มีของปู่ขอนแก่นก็เข้าเลขวิ่งเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมของปู่ขอนแก่นนะคะเดี๋ยวก็จะตามให้อีกนะคะ ส่วน สูตรพม่าก็เข้าเลขวิ่งเหมือนกันนะคะสูตรพม่าก็เข้าเลขวิ่งนะคะอันนี้เข้าเลขวิ่งค่ะ แล้วก็มีแนวทางจากสังขะก็เข้าเลขวิ่งเหมือนกันนะคะ เข้าเลขวิ่งทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะงวดนี้เข้าเลขวิ่งมาก เยอะมากเลยนะคะ ต่อไปก็เป็นแนวทางของคุณมังกรนะคะก็เข้าเลขวิ่งนะคะเข้าเลขวิ่งเหมือนกันนะคะวิ่งบนสี่นะคะแล้วก็เฉียดไปนะคะเพราะว่าให้เจ็ดสี่ออกเจ็ดห้านะคะเฉียดไปแต้มหนึ่งแล้วก็ ให้เจ็ดแปดก็ออกเจ็ดเก้านะคะเลขล่างนะคะ เพราะว่าเลขล่างก็เข้านี่นะคะเลขล่างก็เข้าเลขวิ่งเหมือนกันนะคะเนี่ยตัวนี้เข้าเลขวิ่งนะคะ นี่ก็เข้าเลขวิ่งนะคะสำหรับ ของคุณมังกรจากมุกดาหารนะคะ ต่อไปเป็นสูตรคำนวณจากเมืองกาญก็เข้าเลขวิ่งเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมที่แอดวงขีดสีแดงๆนี้ไว้นะคะเดี๋ยวจะตามต่อให้นะคะท่านผู้ชม ส่วนของบึงกาฬก็เข้าเหมือนกันนะคะเข้าเลขวิ่งเหมือนกันนะคะของบึงกาฬก็เข้าเลขวิ่งนะคะที่แอดเขียนไว้นี่นะคะ ต่อไปเป็น เซียนระยองพ่อกรจากระยองนะคะก็เข้าเลขวิ่งเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมก็เข้าเลขวิ่งทั้ง ทั้งบนทั้งล่างนะคะ บนก็เข้าสี่นะคะล่างก็เข้าเก้านะคะของ พ่อกรเซียนระยองนะคะเดี๋ยวเอ็ดก็จะตามต่อให้อีกนะคะ ต่อไปเป็นแนวทางของปู่ทองคำก็เข้าเลขวิ่งเหมือนกันนะคะเข้า เข้าเจ็ดนะคะท่านผู้ชมแล้วก็เฉียดไปแต้มหนึ่งเจ็ดสี่นะคะเพราะว่าให้ ออกเจ็ดห้าให้เจ็ดสี่ก็เฉียดไปแต้มหนึ่งนะคะส่วนสูตรคำนวณของพี่อุทัยนะคะ ส่วนสูตรคำนวณของพี่อุทัยก็เข้าบนล่างเลยนะคะเลขวิ่งนะคะเข้าบนล่างเลยนะคะ แล้วก็เฉียดตัวนี้นะคะให้สี่เจ็ดเจ็ดสี่ก็ออกเจ็ดห้านะคะแล้วก็ ไอ้ ก็เฉียดตัวแปดห้านะคะออกเจ็ดห้าออกเจ็ดห้าก็ให้แปดห้านะคะก็เฉียดไปแต้มหนึ่งเหมือนกันนะคะของพี่อุทัยนะคะ ต่อไปเป็นเซียนโคราชนะอาจารย์บ้านนอกอาจารย์สว่างก็เข้าเลขวิ่งเหมือนกันนะคะเข้าสี่เข้าห้านะคะวิ่งบนนะคะแล้วก็ ล่างก็เข้าเลขวิ่งเหมือนกันเพราะว่าล่างก็ออกเจ็ดเก้านะคะท่านผู้ชมก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะเลขวิ่งแล้วก็ ออกเจ็ดห้า เจ็ดห้าบนแต่แต่กระโดดมาลงล่างนะคะเจ็ดห้า ให้ล่างแต่กระโดดไปอยู่บนนะคะพูดผิด แต่ก็เข้าเลขวิ่งทั้งบนทั้งล่างนะคะ ถือว่า แม่นเหมือนกันนะคะอาจารย์สว่างนะคะเพราะว่าให้เจ็ดห้าล่างแต่กระโดดไปบนเพราะว่างวดที่แล้วก็ ให้ห้าศูนย์ล่างก็กระโดดไปบนเหมือนกันนะงวดนี้ก็กระโดดเหมือนกันนะคะถ้า เอฟ ซี ท่านใดตามของอาจารย์สว่างที่เคยรู้ว่าเล่นแล้วต้องกระโดดขึ้นบนด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะตามต่อให้อีกเหมือนกันนะคะ ต่อไปเป็นเลขของพระนิรนามนะคะพระนิรนามมาขอโชคกับเจ้าแม่เรือล่มนะคะก็เข้าเจ็ดห้าเต็มๆนะคะ นี่นะคะ ของอาจารย์ฟ้าสั่งนะคะของอาจารย์ฟ้าสั่งก็เข้าเลขวิ่งนะคะ แล้วก็เข้า เข้าให้ เก้าเจ็ดบนก็กระโดดลงล่างนะคะ เพราะว่าออกเจ็ดเก้าล่างนะคะตัวเข้าตัวกลับนะคะ แต่ก็ลงมาล่างนะคะก็ถือว่าเข้าเหมือนกันนะคะ ต่อไปเป็นของ เอฟ ซี โคราชนะคะของ เอฟ ซี โคราชแบ่งปันงวดแรกนะคะก็ เข้าเลขวิ่งบนล่างเลยนะคะแล้วก็เข้า เจ็ดเก้าตรงๆเลยนะคะอันนี้เดี๋ยวแอดก็จะตามต่อให้อีกนะคะท่านผู้ชม ต่อไปเป็นสูตรของพระอาจารย์ชัยนะคะ ของพระอาจารย์ชัยก็เข้านะคะ เข้าเลขวิ่งนะคะ เข้า เพราะว่าเป็นวิ่งบนล่างก็เข้าเลขวิ่งนะคะ ของพระอาจารย์ชัยนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะตามต่อให้อีกนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดก็จะตามต่อให้อีกนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณต่างๆ แนวทางต่างๆนะคะ ก็จะเอามาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ได้นำไปเป็นแนวทางอีกนะคะ สุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องมิว channel ทุกๆคนเลยนะคะ จงโชคดีถูกหวยรวยๆกันทุกคนนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ